สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมาอัปเดตบ้านไร่ปลายเดือนหลังฝนตกนะคะ ในโหมด พืชอาหารดีกว่า ปกตินี่ อัปเดตแต่พืช แต่ต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มีแต่ไม้ประดับ วันนี้จะอัปเดตต้นไม้ ฝั่งป่าไม้ที่เป็นอาหารรอบบ้านนะคะ ลงจากบ้านได้เดินมานิดเดียวก็จะเป็นถนนเข้าบ้านนะคะ ถนนเข้าบ้าน ซึ่งอาศัย หลานที่อยู่ด้วยกันนี่แหละ บ้านนาคุณลุงเจ้าของสวนผักหวานนะคะ เป็นถนนเข้า ข้างบ้านก็จะเป็นทุ่งนา เวลาข้าวโตเต็ม เวลาข้าวโตเต็มที่ก็จะสวยมากนะคะ ข้างบ้านข้างรั้วฉันก็จะมีต้นสะเดา สะเดาอยู่ข้างบ้าน เพราะตามตำราบอกว่าให้ปลูกสะเดาผักขม รส รสฝาดหรือรสขมนี่แหละค่ะอยู่ใกล้บ้านเราจะ เราจะ ร่างกายจะแข็งแรงไม่ป่วยบ่อยนะคะ สะเดาก็จะมีสะเดา แล้วก็มีขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กเนี่ยปลูกเพื่อ บังแดด ที่ระเบียง ถ้าไม่มีต้นไม้ฝั่งนี้มันจะ มันจะแดดจ้าเกินไปค่ะ เพราะฝั่งนี้เป็นทิศตะวันตกนะคะ พอแดดตอนบ่ายก็จะแรงเกินไปก็เลยปลูก ไม้ เป็นวินเบรกด้วย เป็น สำหรับบังลมด้วย บังแดดด้วยนะคะ ก็จะกันฝุ่นได้ระดับหนึ่ง นี่ก็อีก ตรงนี้มีผักเสี้ยว มี สะเดา แล้วก็มีขี้เหล็กนะคะ เดี๋ยวขี้เหล็กนี่ก็ตั้งใจไว้ว่าเนี่ย เดี๋ยวฝนหายก็จะมาเก็บไปแกงนะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักเกินไป ถ้าทานขี้เหล็กช่วงฝนตกนี่ก็จะ ทำให้ท้องเสีย มันจะเป็นยาระบายนะคะ แต่มันจะระบายเยอะไปหน่อย คนแก่เขาก็เลยไม่อยากให้ กินขี้เหล็ก หรือเก็บขี้เหล็กมาประกอบอาหารหลังที่ได้รับฝนบ่อยๆนะคะ อาจจะเป็นน้ำน้ำในตัวเขาเยอะ อาจจะทำให้ยา ระบายออกฤทธิ์เกินไปค่ะ นี่ก็จะเป็นข้างบ้านนะคะ ส่วนที่เป็น พืชหลัก ที่สร้างรายได้ นะคะ ก็จะเป็นไผ่ไผ่กิมซุงค่ะอันนี้ ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงก็จะใช้ทำประโยชน์ก็คือ ตอนนี้ก็ขายหน่อขายสดหน่อสดในช่วงหน้าฝนนะคะ แล้วก็ ลำก็ใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างทำโรงเรือนโรงเห็ดอะไรก็ว่าไปนะคะทำโรง ทำที่จอดรถ ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปตัดหน่อไม้นะคะจะไปทำหน่อไม้จะไปฝากพี่สาวก่อนค่ะ ที่เหลือจะไปทำหน่อไม้ดอง ค่ะเดี๋ยวไปตัดหน่อไม้กันค่ะ ฝนตกหนักนะคะทำให้ เอ่อ ฝนตกหนักสองวันสองคืนต่อกันเพิ่งจะเหือด น้ำก็เลยท่วมทางเข้านะคะทางนี้ก็ใช้เดินรถรถเล็กห้ามผ่าน <laughs> เดี๋ยวติดขี้ตม เดี๋ยวติดโคลนนะคะ แต่รถใหญ่ของเราโฟร์วิวไปได้ ค่ะ นี่ก็เนี่ยค่ะหน่อไม้ นี่ก็กำลังดีนะคะ ก็อีฉันก็วิธีการก็ง่ายๆนะคะใช้เลื่อยแบบนี้แหละเลื่อยที่ใช้ตัดไม้ค่ะมันจะออกแรงไม่เยอะ ถ้าใช้เสียมมันจะกำหนดจุดไม่ได้แต่ถ้าจะใช้ มีดก็จะออกแรงเยอะเกินไปเราก็เลยใช้เลื่อยนะคะ เนี่ยค่ะก็ง่ายๆ ได้แล้วหนึ่งหน่อ เดี๋ยวไปฝากพี่สาวนะคะ ไว้แกง เดี๋ยวค่อยมาเก็บ ก็จะทำหน่อไม้ดอง นี่ลูกสมุน ไปลูกเดินหน้าไปไปไล่งูให้แม่ก่อน นี่ก็จะอีกหน่อนึง หน่อนี้ก็จะยาวไปนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่ จริงต้องตัดตั้งแต่เมื่อวานนะคะแต่เมื่อวานก็งานเยอะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะตัด นี่ค่ะได้อีกแล้วหน่อนึง ตัดไปฝากเพื่อนบ้านด้วยเดี๋ยวเอาสัก สี่หน่อนะคะ นี่ก็จะยาวเกินไป นี่ก็ยาวเกินไปแล้ว นี่หน่อนี้ก็กำลังดี ค่ะ นี่ก็จะยาวปีนี้ไม่ได้ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ไม่มีแรง <laughs> ปุ๋ยแพง ปุ๋ยคอกก็ไม่มีแรง มีแต่ใส่พี่ชายฟางมาคุมโคนนิดหน่อยนะคะ อึบนี่ อีกสักสองหน่อก็น่าจะพอ ค่ะ อู้ มีรังผึ้งด้วย รังผึ้งหรือรังแตน หน้าฝนตัดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ งามกว่าเดิม ไผ่ มันมันจะเหลืองๆนะคะ แต่ก็หน่อดกใช้ได้อยู่ ไผ่ก็เย็นดีค่ะ ร่มดี ไผ่กิมซุงหรือตงลืมแล้งนะคะ ก็จะ กิ่งไม่ ไม่มีหนามก็มีบ้างแต่น้อยนะคะ ก็ดูแลง่ายดีค่ะ ขอให้โต ได้ประมาณสี่หน่อแล้ว เอาอีกสักหน่อ ไปฝากเพื่อนบ้านที่อยู่กับพี่สาวนะคะ ที่อยู่ใกล้เขา เขาจะได้ดูแลพี่สาวเราด้วย เรามีเราไม่ต้อง ใช้เงินใช้ทองใช้ของที่บ้านเรามีนี่แหละค่ะ ไปแจกกันแบ่งกันปันกันกิน เราจะได้ พึ่งพาอาศัยกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะคะ อีกสักหน่อ มันมือ <laughs> อ๋อเดี๋ยวไปเอาทางบ่อน้ำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เดินเก็บกลับนะคะ ไผ่ตงลืมแล้งประโยชน์ของเขาก็คือ หน่อดกนะคะ ขอให้มีน้ำ อันนี้ถือว่า ฝั่งนี้ก็คือ ให้น้ำแค่ปีสองปีแรก นะคะ ที่ให้ตลอดประมาณสองปีแรก ปีที่สามที่สี่ก็ไม่ได้ให้แล้วค่ะ ก็ ปีที่สามที่สี่ก็ปล่อยเลย แต่ถ้าใครจะทำ จะขายทั้งปีก็ ให้น้ำตลอดปีนะคะ แต่ที่นี่บ่อบาดาลมีแค่สองบ่อ ในพื้นที่สิบไร่ ถ้าเราใช้ ถ้าเราให้น้ำบ่อไผ่อีกก็ กลัวต้นไม้ที่ ขาดน้ำไม่ได้พวกไม้ใบอะค่ะ เดี๋ยวไม่พอใช้ ก็เลย ไม่ได้ทำ นอกฤดูนะคะ ไม่ได้ทำไผ่ ช่วงฤดูแล้ง แต่จริงๆช่วงฤดูแล้งก็จะได้เงินเยอะ รายได้ค่อนข้างดี แต่ก็ไม่ได้ทำอย่างที่ว่าค่ะ มันต้องเติมน้ำเติมปุ๋ย นี่ก็อีกสักสองวันนะคะ ถึงจะพอตัดได้ ก็กำลังสวย อันนี้ก็ชำไว้รอลูกค้านะคะชำสาม เป้าสามสิบแต่ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะคะ ก็แบ่งๆกันปลูกไปนะคะ ขายไม่แพงค่ะ ใครมีแรงก็มาตัดเอาก็ได้ ค่ะ นี่ก็ หน่อนี้อีกสักพรุ่งนี้แล้วกันนะคะวันนี้จะสั้นไปหน่อย ค่ะ นี่ค่ะก็ แต่จริงๆก็พอแล้ว สำหรับที่จะ ไปฝากพี่สาวนะคะ นี่ก็ได้ หกหน่อ ก็ได้สองสามบ้าน นะคะ นี่ค่ะ นี่เดินแค่สิบไม่ถึงสิบนาทีเนาะ ก็ได้ของฝากแล้ว ได้ของกินแล้ว พอที่จะไป ถ้าจะถ้าจะตัดขายแต่วันนี้ยังไม่มีแพลนตัดขายนะคะเดี๋ยวจะ ช่วงนี้ราคามันถูกลงมากก็เลยจะแปรรูปเป็นหน่อไม้ดองเนาะ หน่อไม้ดองก็ไม่ยากนะคะ แค่นี่แหละค่ะ พรุ่งนี้ว่าจะทำอยู่ ก็ปอกเปลือกนี่แล้วก็สับแช่น้ำคืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นก็มาเค้ากับเกลือ เกลือเม็ดนะคะ เค้ากับเกลือแล้วก็ใส่ขวด ใส่ กระป๋องปิดฝาไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ทานได้แล้วค่ะ ขาวจั๊วเลย บางสูตรสูตรก็เขาใช้น้ำประปาหรือน้ำเขาใช้น้ำประปากันเนาะ ถึงจะขาวดีนะคะ แต่วันนี้จะเอาไปให้พี่สาวแกงค่ะ เดี๋ยวทำหน่อไม้ดองพรุ่งนี้ก็จะมาตัดไล่ตัดหน่อเล็กหน่อน้อยแถวนี้ทำนะคะ จะทำไว้สัก นี่แหละให้ไผ่ ไผ่ทั้งเกือบหมดเนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเดี๋ยวจะตัดนะคะ ตัด จะตัดลองดูว่าพรุ่งนี้จะได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่อีกทีนึง วันนี้ให้ดูว่าป่าไผ่น้ำท่วม <laughs> ค่ะ หาอาหารอาหารเย็น ก็ชอบทำที่ก็ชอบเอามาทำแกง แกงเลียงนะคะแกงกะทิแบบ หรือแกงเปอะแบบใส่ปลาร้าก็ได้ค่ะแต่ตัวเองเนี่ยจะชอบ แกงใส่กะทิแล้วก็ใส่ ตำ กุ้งแห้งใส่หัวหอมแล้วก็ใส่กะปินิดนึงแล้วก็ใส่กะทินะคะเหมือนแกงเลียง แต่ใส่กะทิ ใส่หางกะทิอร่อยดีค่ะ ทานกับน้ำพริกกะปิก็เข้ากันดี ค่ะ วันนี้ รอบรั้วบ้านไร่ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะไว้วันหลังมาติดตามกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ